ลุ้นรับเสื้อช่อง 8 จำนวน 108 รางวัล เพียงกด subscribe ตั้งแต่วันนี้ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2559
ยังรักเธอ แต่รู้ไหมใจก็ท้อ ไม่รู้ว่าต้องรอ อีกนาน
ในกระเป๋ามันก็ไม่มี มันเอาไปไว้ที่ไหนวะ โอ้ย ทำอะไรกันตั้งนานสองนานเฮ้ย
พี่เลมอน
ไปเป็นไงในตัวมันมีไหม
ไม่เจอเลยครับพี่ค้นทั่วตัวแล้วก็ยังไม่เจอเลยครับพี่
โอ้ย แล้วมันเอาไปไว้ที่ไหนเนี่ย โอ้ย
หล่อนหมายถึงคลิปคุณพุทธกับนางดาวนะหรอ
วิกกี้
<laughs> ฉันก็ส่งไปที่ห้อง control นะสิหล่อน รอดูพร้อมๆกันทั้งประเทศกันแล้วกันนะ อุ๊ย อีกอย่างหนึ่ง thank you นะหล่อนนะ ที่ส่งเด็กมาให้ฉันกิน ฟินเวอร์
เราวิกกี้ ไอ้เฮ้ย
อยากเข้าใจอยากให้เธอรู้จักอยากเป็นคนรักเธออยากให้เธอได้หันมองแบบว่าฉันคนธรรมดาไม่ใจร้ายจะลองได้คบจะดูแลเธออย่างดี ความรู้สึกเธอคือคนพิเศษอยากให้ลองรักดูอยากให้รู้ว่ารักเป็นก็เลยร้องมาเป็นทำนองชาดีดา จะได้เป็นแฟนจะดูแลเธออย่างดี เพราะคิดว่ารักเธอหมดตัวเธอคงต้องใจอ่อนถ้างั้นฉันถามเธอสักครั้ง ขยับเข้ามาได้ไหมขยับมาใกล้กันขยับความสัมพันธ์มารักกับฉันนะเธอ ลองคบลองดูกันไหม ขยับให้หัวใจเต้นตรงกันเธอจะมีแต่ความสุขเธอจะมีแต่ฉันที่รักเธอ ลองคิดดูหากเธอยังว่างอยู่เชิญเธอลองพิสูจน์เธอจะรักฉันรับรองก็ตัวฉันเป็นคนตรงๆไม่รู้เร ก็จะไม่เคว้ไม่มองใครนอกจากเธอ เพราะคิดว่ารักเธอหมดตัวเธอคงต้องใจอ่อนถ้างั้นฉันถามเธอสักครั้ง ขยั เข้ามาได้ไหม ขยับมาใกล้กัน ขยับความสัมพันธ์มารักกับฉันนะเธอ ลองคบลองดูกันไหม ขยับให้หัวใจเต้นตรงกัน เธอจะมีแต่ความสุข เธอจะมีแต่ฉันได้ไหม ขยับมาใกล้ กัน ขยับความสัมพันธ์มารักกับฉันนะเธอ ลองคบลองดูกันไหม ขยับให้หัวใจเต้นตรงกัน เธอจะมีแต่ความสุข เธอจะมีแต่ฉันที่รักเธอ เธอจะมีแต่ฉันที่รักเธอ
ขอเสียงปรบมือให้กับสาวงามของเราทั้ง 12 ท่านเลยค่ะ โอ้โห สวยงามจริงๆเลยนะคะเอาละค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณนะคะ ศิลปินรับเชิญของเราด้วยนะคะ
กับคุณก้องภูมิรัตน์ภูมิทรัพย์โตขอเสียงปรบมือด้วยครับ
โอ้โห เพลงก็เพราะสาวงามของเราก็สวย สมเป็นเวทีการประกวด Miss Perfect Thailand 2016 จริงๆก่อนอื่นเลยเราสองคนขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ
ครับผม สวัสดีครับผมภูวิทย์บุญไทยครับ
และดิฉันวิยดาพีรรัตกุลหรือว่าดีแชร์ค่ะ
เป็นไงครับกับสาวงามผู้เข้ารอบ 12 คน Miss Perfect Thailand 2016 สวยไหมครับ
ขอเสียงหน่อย และช่วงเวลาต่อจากนี้ไปจะเป็นการประกวดชุดราตรีค่ะ ให้สาวงามของเราทั้ง 12 ท่านได้เข้าไปเปลี่ยนชุดกันก่อนเลยค่ะ
ครับผมและช่วงนี้เดี๋ยวเราไปพบกับ VTR กับสาวงามทั้ง 12 ท่านได้เลยคร
เชิญชมัค่ะ
บ
นี่ ไปไหนมา ทำไมไม่อยู่คอยเคลียร์เด็กเราฮะ
ป้าขาคืออย่างนี้ค่ะ นะคะ
อะไรนะ
MP1 ฟ้ารุ่ง นุ้ยคำ ช่วยแม่ขายขนมไทยอยู่ตลาดเพชรบุรี ใฝ่ฝันอยากเป็นนางงามมาตั้งแต่เด็ก จึงหมั่นฝึกซ้อมเองที่บ้าน โดยมีแม่เป็นผู้ฝึกสอนให้ ความใฝ่ฝันอยากจะสวมมงกุฎมิสเพอร์เฟคสักครั้งในชีวิต MP2 รุ้งลาวันเจริญมงคล ชาวกรุงเทพโดยกำเนิด ชอบแฟชั่น รักการออกแบบ ถ้าชนะการประกวด จะนำเงินรางวัลไปเปิดร้านเสื้อผ้า MP3 ปทุมเกษร เด่นจันดวง ลูกสาวราชินีลูกทุ่ง มีคุณแม่เป็นต้นแบบในการดำเนินชีวิต คุณแม่มักจะสอนให้ร้องเพลง และเต้นมาตั้งแต่เด็ก จึงเป็นคนกล้าแสดงออก ถ้าได้เป็นนักแสดงสังกัดช่อง Infinity จะดีใจมาก MP4 ดาวิกาแก้ว แววจินดา ชีวิตผกผันได้มาเป็นนางงามโดยบังเอิญ
มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง
แต่เมื่อได้มาเป็นแล้วก็ต้องทำให้ดีที่สุด คติประจำใจ ใครดีดีต่อใครชอบตอบแทน
ไม่เห็นมีอะไรเลยม่อน
ใครร้ายร้ายแสนให้เหมือนแม้นทำมา
นั่นน่ะสิคะ มอนก็ลุ้นอยู่สิเนี่ยโอ้โห นี่กะเนี่ยนะคะจะได้ดูหุ่นคุณพุทธนะจะได้เอาไปเบลตองต่ออย่างเงี้ย
นอกเรื่อง
ไม่เบลตองก็ได้ค่ะไปชอลิ้วเฮียงก็ได้ค่ะ
คุณเกรซฝากให้พี่เอาไฟล์แนะนำตัวของน้องดาวหมายเลข4ที่เปลี่ยนแปลงแก้ไขแล้วมาเปลี่ยนจ้ะ
แต่ไม่มีใครแจ้งอะไรไว้เลยนะครับ
ก็นี่ไงก็พี่แจ้งอยู่นี่ไงก็งานมันด่วนขนาดนี้ใครจะมีเวลามาแจ้งละจ๊ะนี่เอาไปซะเร็วๆเข้าเพราะว่างานกำลังจะเริ่มแล้วอยากโดนคุณเกรซกรี๊ดใส่เหรอ
ครับได้ครับ คุณชัดครับ มีคนฝากให้เปลี่ยนวิทยาแนะนำตัวของคุณดาวหมายเลข4ครับ
เดี๋ยวต้องตรวจดูก่อน
ครับ
ดาว แกไหวปะเนี่ย
ฉันไม่เป็นไรหรอก แล้ว VTR เป็นไงบ้างอะ
เมื่อกี้ดูแล้วก็ ไม่มีอะไรเลยนะ
โอ๊ย
นี่
โอ๊ย
น้องดาว โอ๊ยน้องดาว น้องดาวเป็นไงบ้าง ไหวไหม
ไม่เป็นไรค่ะพี่ ดาวยังไหวอยู่ค่ะ
พี่เนตตี้ครับผู้ว่าให้ดาวพักหน่อยดีกว่านะคะ
พี่ว่าก็ดีนะอ่ะพี่ๆทีมงานมาช่วยน้องดาวหน่อยเร็ว
ไม่เป็นไรค่ะพี่ค่ะ ดาวยังไหวอยู่จริงๆค่ะ อีกนิดเดียวก็จะจบงานแล้วด้วย ดาวทนได้ค่ะ
จริงนะ
ค่ะพี่
ดาว เป็นอะไรมากหรือเปล่าอ่ะ คือ ฟ้าขอโทษนะ
หุบปากไปเลย ก่อนที่ฉันจะเกลียดแกไปมากกว่านี้ สวยจังเลย อีใจหมา
ผู้หญิง perfect ในความหมายของดาวนะคะ ก็คือผู้หญิงที่ทำหน้าที่ผู้หญิงได้ดีที่สุดค่ะ หน้าที่นั้น ก็คือการเป็นแม่